สวัสดีครับทุกคนเพิ่งรู้นะครับว่าหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตถั่วนะครับ ถั่วของเราเนี่ยนะฮะ ไปแล้วสักหลายรุ่นแล้วแล้วต้นมันโทรมครับผมผมก็ได้ทำการเด็ดใบ ทำใบเนี่ยทิ้งเพื่อว่าจะโละมันคือไม่เอามันแล้วนะครับ ไม่เอามันแล้ว เพื่อว่าเราจะปลูกเมลอนใส่ในค้างเนี่ยมันจะมีคลิปคลิป เอ พี เก่าอยู่ครับผมปลูกเมลอน เอาเมลอนมาแทนถั่วนะฮะนี่ฮะแต่ผมผมก็ลองลองลองดูว่า ว่ามัน ดึงใบออกหมดทั้งต้นเหลือแต่ต้นนะมันจะเป็นยังไง สุดท้ายก็เหมือนเป็นการทำสาวให้ถั่วใหม่ครับเขาก็ มีผลผลิตอีกเรื่อยๆครับหลังจากที่เราโละใบใบใหม่ก็แตกขึ้นมาโละใบหมดทั้งต้นเลยนะครับแล้วเขาก็ออกฝักออกมาเนี่ยฮะออกมาให้เรากินอีกหลายชุดหลาย หลายชุดมากครับทุกคนเนี่ย นี่คือต้นดอกก็ยังออกอยู่เรื่อยๆครับทุกคนมันจะมีคลิปเก่าอยู่นะครับที่ผมทำ ทำ ทำการ ทำการเด็ดใบโละใบทิ้งคือจะโละถั่วทิ้งแต่สุดท้าย เราก็ยังได้กินถั่วต่อเพราะเราจะเอาเมลอนนะฮะ เราก็เลยมาแชร์ว่าเพิ่งรู้ครับว่า ทำสาว ถั่ว นะทำถาวทำสาวถั่วก็ได้ครับผม ผมไม่มีความรู้เรื่องนี้ผมก็เลยมาแชร์เผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนที่ยังไม่รู้นะครับ คนที่รู้แล้วก็ ไม่เป็นไรครับทุกคนเรามาแชร์เผื่อคนไม่รู้เพราะว่าบางทีบางอย่าง มันไม่มีใครรู้ทุกเรื่องและไม่มีเก่งผมก็ไม่ได้เก่งอะไรเลยนะฮะผมก็มาแชร์คลิปเผื่อจะเป็นประโยชน์คนที่ยังไม่รู้ไม่เคยไม่เคยรู้มาก่อนนะฮะ นี่ฮะ ทำสาวถั่ว เพิ่งรู้ทำสาวสัวง่ายๆนี่ครับเนี่ยแล้วใบก็แข็งแรงแล้วผมก็ ทำสาวแล้วก็โละมันทิ้งเพื่อจะทำอะไรเพื่อจะมาใส่เม็ดเอาเนี่ยเอาตัวนี้ใส่ แล้วก็สวยงามมากนี่ครับมาโชว์หน่อยครับ เนี่ย นี่คือเมลอน ที่เป็นเมลอนที่สวยที่สุดสำหรับผมนะการปลูกใหม่คือใบเขียวครับใบเขียว นี่ฮะ ชุดนี้ เนี่ย สวยงามมากทุกคน ก็คือเอาเมลอนมาแทนถั่วแต่เราก็เอาเด็ดใบถั่วทิ้งแต่เราไม่ได้ถอนไงแต่สุดท้ายเราก็ได้ความรู้ว่าเออว่าการทำสาวถั่วเนี่ยฮะ นี่ฮะดูทุกคนดูนะฮะ ถั่วออกใบออกฝักได้กินบำรุงใหม่ ได้กินใหม่ครับเรามา บางคนเราเรารู้พืชเถาเพื่อว่าเด็ดใบทิ้งทำอะไรแล้วมันก็จะตายใช่ไหม มันจะตุยไปแต่นี่มันก็ยังยังได้กินอยู่ครับทุกคนก็มาแชร์ว่า สุดถั่วพันธุ์นี้ทำสาวกินทำสาวก็ได้นะนะครับผมโอเคครับ